มีการอ้างอิงแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังบอกว่าตอนนี้ได้ข้อสรุปการขยายเพดานหนี้สาธารณะของไทยแล้วนะคะ แต่ว่าจะรอคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐพิจารณาเห็นชอบในการประชุม 20 กันยายนนี้ เบื้องต้นเลยน่าจะขยายเพดานที่ระดับไม่เกิน 70% ต่อ GDP นะคะ จากปัจจุบันอยู่ที่ 60% และการกู้เงินก็ใกล้เต็มเพดานแล้ว ดังนั้นหากจะขยายแค่ 65 ก็อาจจะต่ำเกินไปก็เลยพิจารณากันว่าน่าจะเป็น 70% นะคะ มองว่าแล้วก็มองด้วยว่าในช่วงวิกฤตนี้หากจะขยายไปเป็น 70-75 เพื่อดูแลประชาชนจริงๆก็คือทำได้ แต่สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมการนะคะ อันนี้เป็นแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังบอกแบบนี้ ซึ่งประชาชาติธุรกิจเขาอ้างอิงมา
ค่ะ อืม
นะฮะก็ขึ้นไปดิแต่ถามว่าขึ้นไปแล้วเนี่ย ในทางกลับกันเนี่ยการที่รับไปรับแบกภาระต้องยอมรับว่าต้นทุนในการกู้เงินมาใช้ของรัฐเนี่ยมันถูกกว่าประชาชนเยอะมากโดยเฉพาะประชาชนที่มีรายได้น้อยเนี่ยที่เขากู้ในระบบไม่ได้ต้องไปกู้นอกระบบก็ต้องแบกภาระสูงมากประเด็นคือคุณกู้มาแล้วคุณมีปัญญาไปบริหารจัดการให้หนี้ครัวเรือนมันลดหรือเปล่า นี่คือคำถามและความจำเป็น
อืม
ไอ้ตรรกะว่ามันมีความจำเป็นต้องใช้เงินมันวิกฤตเข้าใจได้แต่เราไม่เชื่อมั่นในฝีมือของท่านนะว่าได้เงินมาแล้วท่านจะไปทำอะไร เพราะที่ผ่านมาขอโทษนะตำน้ำพริกละลายแม่น้ำและยิ่งทำให้ ครัวเรือนเนี่ยเป็นหนี้มากขึ้นไปอีก
คืออาจารย์วิโรจน์กำลังจะบอกว่าการขยายเพดานหนี้สาธารณะจาก 60% ไปเป็น 70% ของ GDP หรือแม้กระทั่งจะไปให้ถึงแบบ 90% ของ GDP เนี่ยไม่ได้ เป็นความบกพร่องหรือไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรเลยด้วยตัวของมันเองแต่
อืม
เพดานหนี้สาธารณะต่อ GDP อะค่ะจะต้องแปรผกผันต่อหนี้ครัวเรือนของประชาชน เช่นรัฐบาลญี่ปุ่นน่ะอาจจะมีเพดานหนี้สาธารณะที่ 100% แต่หนี้ครัวเรือนจะต้องต่ำมากเพราะรัฐบาลจะยอมแบกรับภาระหนี้สินนั้นแทนประชาชนนั่นแปลว่าถ้าคุณขยายเพดานเงินกู้เงินกู้นั้นจะต้องถูกนำมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม
อืม
เพื่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของรัฐเพื่อการจ่ายเงินชดเชยเยียวยาของกิจการที่ต้องปิดตัวลงเพื่อการชดเชยรายได้ของคนที่ขาดรายได้หรือตกงานเนื่องจากวิกฤตโควิดและความล้มเหลว
อืม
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 สถานการณ์โควิดของรัฐบาลอันนี้ประเด็นนี้นะคะที่เราจะต้องเน้นย้ำต่อไปว่าเราไม่มีปัญหาต่อการขยายเพดานหนี้สาธารณะต่อ
อืม
GDP แต่การขยายเพดานหนี้สาธารณะต่อ GDP จะต้องเป็นไปเพื่อให้เพดานหนี้ครัวเรือนซึ่งตอนนี้มัน 95 96
อืม
7% แล้วเนี่ยลงมาเป็น 70% ได้ไหมลงมาเป็น
อืม
60% ลงมาเป็น 50% ถ้ารัฐบาลทำตรงนี้ไม่ได้รัฐบาลไม่มีความชอบธรรม
ใช่ฮะ
ที่จะไปขยายเพดานหนี้สาธารณะอันนั้น
อืม นะฮะแล้วพี่แขก
และหนี้สาธารณะของประเทศไทยหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยไม่ได้เป็นหนี้เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้เป็นหนี้เพื่อการลงทุนเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือนเป็นหนี้เพื่อการบริโภคล้วนๆและหนี้เพื่อการบริโภคล้วนๆนั้นไม่ต้องมาชี้หน้าที่ประชาชนว่าพวกมึงฟุ่มเฟือยกูเป็นหนี้เพื่อการบริโภคเพราะกูไม่มีจะแดกเพราะมึงล้มเหลวในการบริหารเศรษฐกิจของประเทศ
ใช่ อืม นะ แล้ววิธีคิดของเขานะพี่แขกบอกว่าไอ้ที่จะกู้
ค่ะ
70% ของเพดาน GDP เนี่ยนะฮะจะเป็นการขยายแบบชั่วคราวนะเพราะเงื่อนไขเนี่ยก็ต้องกลับมาอยู่ต่ำกว่า 60% ของ GDP ในอีก 10 ปี และต้องเสนอแผนการเพิ่มรายได้ภาษีเป็น 20% ของ GDP ภายใน 10 ปี มันจะเป็นไปได้เหรอวะ
อืม
บริหารมา 7 ปีเนี่ย ยังทำไม่ได้เลยขอโทษนะฮะตอนที่เศรษฐกิจมันดีๆอยู่พวกพี่ก็ปู้ยี่ปู้ยำมันไม่เลวจนแบบขณะที่มันเกิดไอ้สภาวะโควิดแบบเนี้ยและถามว่าพวกคุณช้ากว่าคนอื่นเลอะเทอะกว่าคนอื่นถามว่าคุณเอาปัญญาอะไรไปคิดนะว่าคุณจะทำให้เพิ่มรายได้ภาษีเนี่ยเป็น
อืม
20% ของ GDP ในอีก 10 ปีข้างหน้า เอาอะไรคิด
ถ้าเขามา เก็บภาษีรายได้เพิ่มนี่พวกเราจะหยุดงานกันหมดเลยนะ
This is impossible นะ เออ
เพราะพวกเราไม่รู้จะทำงานไปเพื่อจ่ายภาษีที่สูงขนาดนั้นเพื่ออะไร
อะไรแล้วอ่ะ นะ
แล้วปีนี้เก็บภาษีให้เข้าเป้าก่อนค่ะก่อนที่จะคิดเรื่องเพิ่มรายได้จากการเก็บภาษีให้เป็นให้ได้
อืม
20%
นะแล้วสมมติฐานคือเศรษฐกิจเราจะต้องโต 3-5% ต่อปีเอาอะไรคิดนะพี่ดู track record ตัวเองเถอะค่าเฉลี่ยพี่ยังไม่เกิน 2% เลยอยู่มา7ปีเนี่ย
แล้วถ้าจะเอาเศรษฐกิจไปอิงกับมหามิตรอย่างจีนตอนนี้ฟองสบู่จีนมีสัญญาณจะแตกแล้วนะคะ
อืม
และอันนั้นก็จะเป็นหายนะที่ส่งผลกระทบมาที่ประเทศไทยหนักมากก็ไม่รู้ว่าเตรียมการแล้วหรือยัง
ค่ะ
อืม
คุณสมหมายภาษีอดีตรัฐมนตรีคลังในรัฐบาลคสช.เนี่ยนะคะก็บอกว่าจริงๆการขยายเพดานหนี้สาธารณะก็เป็นเรื่องที่ควรทำนั่นแหละเพราะว่าจำเป็นหากมากังวลจะเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องและแสดงว่ารัฐบาลทำงานไม่เป็นแต่จริงๆแล้วการขยายเพดานหนี้ก็น่ากลัวถ้ารัฐไม่ได้บอกว่าอีกด้านจะหารายได้เพิ่มอย่างไร
ค่ะ
อืม
และท้ายที่สุดบริษัทจัดอันดับเรตติ้งก็จะลดเครดิตเรตติ้งประเทศไทยถึงตอนนั้นเราก็ใกล้เตาเผาศพแล้ว
นะฮะ นะฮะและการปรับลดเครดิตเรตติ้งของประเทศไทยนี่หมายถึงอะไรแปลว่าพอเราจะบากหน้าไปขอกู้เขาเนี่ยดอกเบี้ยคุณก็จะแพงสูงขึ้นเรื่อยๆตามเรตติ้งของคุณที่ตกลงมาเรื่อยๆ <coughs> แปลว่าต้นทุนของรัฐบาลไทยจะแพงกว่าต้นทุนของที่อื่น
อืม
เอกชนจะไปกู้อะไรกับใครเนี่ยเครดิตที่ต่ำเตี้ยของคุณก็จะทำให้ดอกเบี้ยมันสูงกว่าที่อื่น
อืม
ส่วนดร.ศุภวุฒิสายเชื้อที่ปรึกษากลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทร
นะฮะ
ซึ่งเป็นคนที่เสนอนะคะว่า เสนอผ่านกลุ่มแคร์
อืม
ว่าให้รัฐบาลทุ่มเงิน2ล้านล้านช่วย SME เฉพาะ SME เอาไปเลย2ล้านล้านนี่เป็นสิ่งที่อาจารย์ศุภวุฒิเสนอตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
แต่ไม่มีใคร ฟังและเอาไปใช้เลย คราวนี้ค่ะดร.ศุภวุฒิก็บอกว่าเรื่องการขยายเพดานหนี้สาธารณะเป็นสิ่งที่ควรทำตั้งแต่ปีที่แล้ว และประเด็นที่สำคัญไม่ใช่แค่การขยายเพดานหนี้สาธารณะแต่คือแผนการใช้เงิน แต่จนถึงขณะนี้รัฐบาลยังไม่มีแผนและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
ซึ่งปีที่แล้วเศรษฐกิจติดลบไปแล้ว 6.1% ปีนี้จะทำให้โตแค่ 1% ก็หืดขึ้นคอ แล้วที่ผ่านมารัฐบาลทำแต่มาตรการเยียวยาแรงงานคนตกงานแบบกระปริบกระปรอยแล้วไปทำผ่านประกันสังคมด้วยนะ
อืม
แต่ไม่ดูแลผู้ประกอบการผู้จ้างงานซึ่งเป็นผู้เสียภาษี
อืม
อืม
และเป็นผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้น
อืม
รัฐบาลถ้าจะขยายเพดานหนี้สาธารณะต้องมีแผนว่าจะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยหลังโควิดไปในทิศทางไหนเพื่อจะจัดสรรงบหรือเงินกู้ลงไปได้ตามแผนเพื่อคัดท้ายให้เศรษฐกิจเดินต่อไปได้แต่ตอนนี้รัฐบาลทำเหมือนก่อนมีโควิดพูดถึงแต่เรื่องการลงทุนใน
อืม
EEC เหมือนกับว่าโควิดไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรยังทำทุกอย่างเหมือนเดิม
นะฮะก็เนี่ยอาจารย์สุภวุฒิชัดเจนเลยแล้วก็เมื่อกี้ที่เราอ่านไปมันก็คือคำตอบไงไอ้แผนว่าคุณจะเอารายได้มาได้ยังไงไม่พูดก็แค่พูดลอยๆว่า ในอีก20ปีในอีก10ปีข้างหน้าเราจะสามารถเพิ่มฐานภาษีของ GDP ได้เป็น 20% เพิ่มขึ้นอีก 20%
และอาจารย์สุภวุฒิก็พูดชัดมากว่า
อืม
เราเคยมีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยปีละ 40 ล้านคนนะคะซึ่งสร้างรายได้ประมาณ
อืม
12% ของ GDP และจนถึงวันนี้อะค่ะคุณผู้ชมรัฐบาลไม่เคยพูดสักคำ
อืม
ว่าจะเอารายได้จากไหนมาชดเชย 12% ที่หายไป
อืม
คุณผู้ชมฟังแขกดีๆนะคะแล้วย้อนกลับไปคิดเลยว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาที่เราอยู่กับโควิดอ่ะรัฐบาลประยุทธ์เคยเมนชั่นถึงเรื่องนี้สักครั้งหนึ่งไหมว่า 12% ที่แหว่งไปจาก GDP อ่ะจะเอาตรงไหนมาโปะมาทดแทนและยังไม่เคยคิดเรื่อง transition ของระบบเศรษฐกิจถูกไหมอาจารย์วิโรจน์
อืม
เราพูดว่าคุณจะไปแก้ปัญหาตามปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่พอสำหรับวิกฤตโควิดคุณจะต้องมีวาระหรือมี
อืม
agenda เรื่อง transition ประเทศ ในช่วงหลังโควิดว่าคุณจะ transition ไอ้ส่วนแบ่งของ GDP แต่ละ sector
อืม
ออกเป็นเท่าไหร่เป็นอย่างไรและจะไปปรับ foundation หรือโครงสร้างพื้นฐานให้มันตอบสนอง ต่อตัวเลขที่คุณเอามาถม ชดเชยสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นก่อนโควิดได้อย่างไรเช่น
อืม
6% จากการท่องเที่ยวต่อไปเนี้ยจะไปใช้กับจะไปหาเพิ่มจากการส่งออกทำอย่างไรจะให้การส่งออกของเราอ่ะสร้างรายได้มาถมที่ GDP เพิ่มอีก 6% เราจะต้อง ไปแก้ไขที่โครงสร้างพื้นฐานหรือไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐานหรือไปช่วยธุรกิจภาคการส่งออกอย่างไรบ้างอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
ก็ยังไม่เห็นมีใครคิดเลย
ไม่มีเลยก็คืออันเนี้ยอาจารย์สุภวุฒิก็บอกก็แค่บอกมองว่าวัคซีนคือคำตอบและเปิดประเทศเศรษฐกิจก็ขับเคลื่อนได้ไม่มีการวางแผนปรับโครงสร้างเศรษฐกิจอะไรเลยและปล่อยให้เอกชนก็ดิ้นรนกันไปตามยถากรรมสิ
จะเอาอีก 6% จากการบริโภคภายใน ทำยังไงจะกระตุ้นการบริโภคภายในจะลงทุนอะไรของภาครัฐขนาดใหญ่ดีไหมเพื่อเพิ่มการจ้างงานแล้วคนก็จะเอาเงินมาใช้เพิ่มขึ้นชดเชยรายได้จากนักท่องเที่ยวที่หายไป
อืม นั่นสิ อืม อืม
ไม่มีใครพูดถึง
ไม่มีฮะ และอย่างคืออย่างอื่นมันไปไม่ได้หมดเลยไงพี่แขกเกษตรคุณก็เจ๊งแล้ว
ค่ะ
การส่งออกคุณดีขึ้นนะแต่ถามว่าโดยทั่วไปแล้วการส่งออกของคุณยังเป็นแบบด้อยคุณภาพและ3พี่แขกวันนี้เพิ่งสอนหนังสือเด็กไปเอง นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยเขาจะมองว่าต่อจากนี้ไป หลังโควิดเนี่ยประเทศที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากระบบเศรษฐกิจในรูปแบบใหม่เนี่ยไม่ใช่ประเทศกลางๆที่มีรายได้ต่ำอีกต่อไปแล้วนะก็คือมีค่าแรงต่ำมันจะเน้นไปที่ประเทศที่มีกำลังการบริโภคเพราะทุกคนยังไงก็แล้วแต่แม้จะหลังโควิดทุกคนยังจะดำเนินนโยบายที่ค่อนข้างเป็นชาตินิยมเพื่อกักเก็บเงิน ให้มันวิ่งหมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจและกลุ่มทุนก็จะวิ่งเข้าไป หาประเทศที่ตนเองมี access to การบริโภคของคนในประเทศนั้นๆประเทศที่มีแรงงานถูกเติบโตตกต่ำค่าแรงไม่แพงและไม่มีกำลังการบริโภคจะค่อยๆถูกทิ้งแล้วคุณย้อนกลับไปดูสิ่งที่นักลงทุนทำกับประเทศไทยในรอบ 5-7 ปีที่ผ่านมาสะท้อนแพทเทิร์นตัวนี้ ทุกคนทิ้งคุณไป เพราะคุณไม่มีปัญญาที่จะแค่ให้คนในประเทศของคุณมีกำลังการบริโภคเลยซะด้วยซ้ำกดค่าแรงนะฮะส่งออกก็ขายของราคาถูกตัดราคากันคอขาดอยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นนวัตกรรมซึ่งนำไปสู่การแข่งขันได้
แล้วตลอด 30 ปีที่ผ่านมา 20 ปีที่ผ่านมา เราเรียกว่าขาดโอกาสในการสะสมต้นทุนทางสังคมและต้นทุนทางวัฒนธรรมที่มันจะสามารถแปลงเป็นสินทรัพย์ได้ในยามยาก
อืม
ค่ะ
ใครจะยกตัวอย่างนะคะ ตอนนี้ถ้าเราติดตามเพจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของประเทศญี่ปุ่นน่ะจะเห็นว่าเขาจะไม่ได้ขายการท่องเที่ยวแล้วนะตอนนี้ค่ะกระทรวงศึกษา
อืม
ของญี่ปุ่นน่ะ กำลังโฆษณาประเทศของตัวเองว่าเป็นสวรรค์ของนักเรียนต่างชาติและนักศึกษาต่างชาติ
อืม
นั่นแปลว่าการพัฒนาการศึกษาของญี่ปุ่นในตลอดศตวรรษที่ผ่านมากำลังจะถูกแปลงให้เป็นทุนและแปลงให้เป็นสินทรัพย์ในการหารายได้เข้าประเทศด้วยการส่งออก
อืม อืม
การศึกษาหมายความว่าทุกมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่นที่ได้ชื่อว่าคุณภาพดีทั้งหมด
อืม
แคมปัสสวยอยู่ในเมืองที่ดี
อืม
คุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี คุณจะไปเรียนแล้วทุกระบบมันจะ friendly เขากำลังทำตลาดใน Southeast Asia นี่แหละที่จะให้
อืม
ครอบครัวส่งลูกส่งหลานไปเรียน
อืม
อืม
แล้วไปใช้ชีวิตอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็หมายถึงไปช่วยไอ้เรื่องการบริโภคภายใน
ใช่ฮะ และที่สำคัญพี่แขกวิธีคิดกลับกันอีกแบบที่มันเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะ
อืม
คือวิธีคิดของเขาเมื่อก่อนก็คือว่าอุ้ยเอาคนไทยให้ทุนไปเรียนแล้วก็มีความรู้และกลับมาก็จะได้เซิร์ฟบริษัทหรือองค์ความรู้อะไรต่างๆของเขาตอนนี้เปลี่ยนไปละไอ้ที่อยากได้เราเนี่ยคืออยากให้เราไปเปย์
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ไปเรียนในขณะที่ expert ของเขาที่เขาอยากได้คือส่งคนญี่ปุ่นมาเรียนที่นี่ คณะผมเนี่ยมาเรียนรัฐศาสตร์นะครับเสาร์อาทิตย์เด็กๆเนี่ยไปญี่ปุ่นเนี่ยไปเรียนภาษาไทยกันที่คณะศิลปศาสตร์3 เดือนเท่านั้นนะพี่แขกจากพูดไม่ได้พูดเก่งเลย
อืม
แล้วพวกนี้แหละบริษัทญี่ปุ่นต้องการจ้างคนญี่ปุ่นเองในต่างประเทศที่มี knowledge เฉพาะด้านของแต่ละพื้นที่นั้นมากขึ้นเรื่อยๆแปลว่า
อืม
ประเภทแบบเราจะขอเอาประโยชน์จากเขาอย่างง้นอย่างนี้มันเป็นไปได้ยากแล้วในเศรษฐกิจทุกวันนี้เนี่ยทุกคนกำลังคิดว่าเขาจะกระตุ้นสร้างรายได้ให้กับประชากรของเขาเองได้ยังไงญี่ปุ่นมีปัญหามากนะครับบรรษัทข้ามชาติเขาอยู่ทั่วโลกเลยแล้วมันจ้างคนที่อื่นอ่ะ ใช่ไหมในขณะที่นี่ญี่ปุ่นมันก็มีปัญหาผู้สูงอายุคนรุ่นใหม่ก็ไม่อยากทำงานใน corporate อะไรต่างๆนี้ต่อไปแล้ว เขาต้องกระตุ้นสร้างใหม่แล้วก็ อุ้ยกระทรวงศึกษาญี่ปุ่นให้ทุนมหาศาลนะพี่แขกเด็กๆเหล่านี้ที่มาเรียนมาแลกเปลี่ยนเนี่ยได้เงินสนับสนุนเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ และในขณะเดียวกันก็กำลังทำตลาดกับนักศึกษา
อืม
อืม
ต่างชาติหนักมาก
ก็คือดูดเงินคนอื่นเข้าไปส่วนไอ้เดิมที่ต้องคาดหวังให้คนประเทศนั้นประเทศนี้มาเรียนของฉันจะได้พูดภาษาฉันได้ไม่มีแล้ว
ก็ฝึกคนของตัวเอง
ตอนนี้เขาส่งของคนของเขาเนี่ยแหละมาเรียนภาษาเรา
<sighs> น่ากลัวสำหรับความหวังของประเทศไทย
นะ และยังไม่นับนะ 4.0 เนี่ยที่เราพูดกันอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
เรื่องเทคโนโลยี shift เรื่อง digital economy robotics ต่างๆเนี่ยญี่ปุ่นนี่ขับเคลื่อนหนักมากนะพี่แขก ดึงเอาอุตสาหกรรมจากจีนกลับเข้าญี่ปุ่น ดึงเอาอุตสาหกรรมจาก
อืม
Southeast Asia โทษนะทำเป็นเล่นไปบ้านเราชิเซโดไปแล้วนะพี่แขก
ค่ะ
หลังจาก 30 ปีที่ผลิตในประเทศ
อืม
บางส่วนของ Nikon Canon Casio Honda Sony มีบริษัทต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะกลับไปเพราะเขามีเทคโนโลยีที่ไม่ต้องพึ่งพาแรงงานราคาถูกอีกต่อไปแล้ว
อืม
ไปผลิตโดยใช้ robot ที่นั่น
อืม
สร้างมูลค่าเพิ่มป้อนเข้าสู่เศรษฐกิจและขอโทษสินค้าของเขาเขามีข้อตกลงการค้าเยอะแยะไปหมดเขาก็ส่งออกขายได้
ความหวังเรื่องการลงทุนของเราก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยเราไม่เคยได้ยินอะไรจากใครอะเป็นรัฐมนตรีที่ควรจะดูแลเรื่องพวกนี้รัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรีมพาณิชย์ต่างประเทศอะไรต่างๆเคยนั่งประชุมด้วยกันไหมว่าเฮ้ยภาพภูมิทัศน์ทั้งหมดมันกำลังเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเราควรจะปรับเปลี่ยนชุดนโยบายต่างๆเนี่ยได้อย่างไร
<laughs> รัฐมนตร ค่ะเรื่องเศรษฐกิจนี่
ไม่น่าจะมีมั้งฮะไม่น่าจะมี
เราเห็นการขยับขับเคลื่อนกันค่อนข้างน้อยมากเลยนะคะ
นะฮะ
ไปที่เรื่องของความมั่นคงกันบ้างนะคะเรื่องของ การชุมนุมของกลุ่มเยาวชนที่ดินแดง คือเมื่อวานนี้เนี่ยในกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนเขาประชุม แล้วเขาเชิญพันตำรวจเอกวชิรพงษ์ดวงแก้วซึ่งเป็นรองผู้บังคับการหน่วยอารักขาและควบคุมฝูงชนเข้าไปชี้แจงในกรรมาธิการคือพันตำรวจเอกวชิรพงษ์เนี่ยเขาชี้แจงบอกว่าทางต้นสังกัดไม่ได้มีคำสั่งและแนวทางให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุม ซึ่งหากพบว่าเจ้าหน้าที่คนใดใช้ความรุนแรงเจ้าหน้าที่คนนั้นต้องรับผิดชอบเองไม่เกี่ยวกับต้นสังกัดซึ่งวันนี้ก็แชร์กันทั่วเลยว่าอ้าวอันนี้คือหมายความว่าลอยแพตำรวจที่ใช้ความรุนแรงกับ
ไม่ก็เข้าใจได้ถ้าความเป็นจริงคือไม่เคยสั่งแต่ภาพมันเกิดขึ้นทุกวันแล้วคุณทำอะไรกับภาพที่มันเกิดขึ้นล่ะอันนั้นมันหมายถึงความด้อยประสิทธิภาพของพวกคุณไม่ใช่ลูกน้องต้องรับผิดชอบกระบวนการในการดูแลลูกน้องของคุณให้ทำไปตามกฎเกณฑ์ก็เป็นหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาไม่ใช่หรือ
ม็อบเหรอคะ
อ๋อนี่ลอยตัวทำตัวเหมือนประยุทธ์งี้เหรอ ได้เหรอมันเป็นโรคติดต่อกันด้วยเหรอฮะ
แต่งงว่าไม่ได้สั่งการให้ใช้ความรุนแรงแต่ว่าตำรวจคฝ.เขาก็กล้าที่จะใช้ในสิ่งต่างๆที่มันเราเห็น
อ่ะ
คุณมะเหมี่ยวเชื่อเขาเหรอฮะ
ภาพอะ
สมมุติ
ไม่เคยสั่งเป็นทางการนะแต่ไม่เป็นทางการนี่กูไม่รู้
สมมุติว่าไม่ได้สั่ง แล้วเห็นภาพอย่างเงี้ยที่เขาไปทำอ่ะ ไอ้คนนั้นอ่ะมันก็ต้องโดนเรียกไปทำโทษแล้วปะ
ใช่สะใช่สิพี่แก
แล้วก็ต้องมีตัวอย่างว่าโดนทำโทษคนต่อๆไปก็ต้องไม่ทำ
ก็จะไม่กล้าทำ
ถูกมันง่ายแค่นั้นเองอะค่ะ
ไม่ทำเลยนี่เป็นเดือนแล้วเนี่ยปล่อยให้
ทำทุกวันเลย
ทำกันเต็มที่แบบนี้
ทีนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้สั่งแต่มีคนไปทำแล้วคุณก็ปล่อยให้เขาทำมันก็เท่ากับว่าคุณยื่นใบอนุญาตให้เขาทำเหมือนหลับตาข้างหนึ่ง
อืม
มันก็คือการอนุญาตไกลๆใช่ไหมคะ
อืม อืม
มันก็แค่นั้นน่ะ
เนี่ยคุณนัทค่ะ
ทีนี้มันไม่เหมือนกันนะตำรวจที่ไปชี้แจงกับกรรมาธิการตำรวจนะพูดอีกอย่าง แต่ตำรวจที่ไปชี้แจงกับกรรมาธิการพัฒนาการเมืองเนี่ยส่งแค่ยศพันตำรวจเอกไปนะ
อืม อืม
แสดงว่าการให้ความสำคัญกับคณะกรรมาธิการแต่ละชุดน่ะไม่เท่ากันนะ
ขึ้นอยู่กับว่าจะไปคุยกับใครไงไปคุยกับคุณตันตัวใหญ่ก็ต้องไปเองแต่ถ้าคุยกับคณะกรรมการนี่มีแต่พวกก้าวไกล มีแต่พวกมีปัญหาเพราะฉะนั้นก็ส่งลูกน้องไปว่างั้น
นี่เป็น พรรคก้าวไกล อย่างพรรคก้าวไกลเองคุณณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ประธานคณะกรรมาธิการนะคะก็บอกว่าเนี่ยถ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวจะเชิญเจ้าหน้าที่คฝ.ที่ปรากฏในคลิปแต่ละคลิป14 คลิปเข้ามาสอบถามเลยว่าการตัดสินใจต่อสถานการณ์ตรงหน้าเป็นการใช้ดุลยพินิจส่วนตัวหรือมีคำสั่งใช้ความรุนแรงนะคะ
ส่วนกรณีสื่อมวลชนนะครับจำเป็นต้องปฏิบัติงานในพื้นที่การชุมนุมอาจส่งผลให้อยู่ในช่วงเคอร์ฟิวเนี่ยนะครับทางตำรวจยืนยันว่าสื่อมวลชนที่มีบัตรอนุญาตทุกคนจะได้รับการผ่อนปรนแม้ว่าจะเป็นเคอร์ฟิวก็ตามด้านประธานกรรมาธิการจึงเสนอให้มีการผ่อนปรนต่อเจ้าหน้าที่พยาบาลอาสาทุกคนโดยใช้มาตรฐานเดียวกับสื่อมวลชนด้วยนะฮะ
พอมันเป็นประเด็นว่ามีคนแชร์ว่าลอยแพตำรวจเนี่ยนะคะทางด้านของพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่าตำรวจก็ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้กรอบของพรกฉุกเฉินและกฎหมายอาญาอื่นๆขอให้
อืม
นี่ไง
ทุกคนคิดถึงข้อเท็จจริงว่าหากไม่มีเหตุเกิดผู้บังคับบัญชาไม่สั่งตำรวจคงไม่ออกไปปฏิบัติเว้นแต่เป็นการกระทำผิดซึ่งหน้าที่ต้องระงับยับยั้งโดยทันทีตำรวจทำงานภายใต้สภาวะความกดดันอาจเกิดอันตรายต่อผู้ปฏิบัติเองหรือต่อประชาชนใกล้เคียงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนอกจากจะมีการใช้อาวุธทำร้ายตำรวจมีผลกระทบต่อประชาชนแล้วยังมีการเผาทำลายสิ่งของและสถานที่สำคัญ
ลองเปลี่ยนยุทธวิธีสักอย่างได้ไหมฮะ ไม่ต้องมีคอฟอเลย แล้วคุณก็ทำตามกฎหมายปกติก็คือคุณ ไม่อยากให้เขาเข้าไปในบ้านพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมมันจะต้องห่างจากพื้นที่50ตรงนั้น50เมตรใช่ไหมคุณก็ไปกั้นแล้วก็ไปตรึงกำลังไว้ตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็ให้ลองดูดิคุณไม่ต้องไปใช้ความรุนแรงไม่ต้องอะไรเลย ไม่ต้องไปสลายการชุมนุมใดๆและดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ลองดูสักวันไหม
อัน
ลองดูสักวันไหม
นี้ผบชน.กำลังพยายามอธิบายใช่ไหมคะว่าคือจริงๆแล้วตำรวจทำตามกฎหมายแต่ว่าถ้าเจอเหตุการณ์เฉพาะหน้าก็จัดการได้อย่างนี้เหรอคะ
เขาบอกว่า ใช่ ไม่ฮะเขาบอกว่ากฎหมายมันอนุญาตให้เขาทำเขากำลังพูดสิ่งเดียวกับที่พลเอกประยุทธ์พูดเนี่ยฮะไม่ต้องเป็นกังวลเราทำตามกฎหมายอยู่แล้วซึ่งกฎหมายก็คือให้อำนาจคุณมากกว่าพิเศษเป็นปกติแล้วพรกฉุกเฉินทำแล้วต้องรับผิดชอบไหมล่ะ
และทิ้งท้ายนี่ไงหากประชาชนได้รับผลกระทบก็สามารถใช้สิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากทางราชการตามกฎหมายค่ะ
ค่ะ คือแขกคิดว่าในวิธีการอธิบายของตำรวจก็คือจะอธิบายกับสังคมว่า
อืม
ตำรวจถูกทำร้าย
อืม
ผู้ชุมนุมใช้ความรุนแรงและใช้อาวุธ
อืม
แค่นั้นเลยดังนั้นเมื่อผู้ชุมนุมใช้ความรุนแรงและใช้อาวุธและตำรวจได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ตำรวจจึงมีความชอบธรรม
อืม
ที่จะกระทำบางสิ่งบางอย่างที่เราเรียกว่าความรุนแรงต่อผู้ชุมนุม
โอ้เช่นขับรถชนอะไรอย่างงี้ก็ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ทุกครั้งที่มีคนร้องทุกข์เรื่องนี้เขาก็จะบอกว่าก็มาทำร้ายตำรวจก่อน
ตีผู้หญิงให้หัวแตกสลบไปเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้ อืม นะฮะ
รวมถึงกรณีที่วันนี้คุณหมอทศพรนะคะพา ผู้หญิง2คนไปที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยเพราะว่าจากเหตุปะทะกันระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุมและตำรวจคฝ.ที่แยกดินแดงทำให้มีผู้บาดเจ็บถูกทำร้ายเนี่ยตำรวจคุมฝูงชนเมื่อเวลาประมาณ 4 ทุ่ม วันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมาหมอทศพรก็พา2ผู้บาดเจ็บแล้วก็นำภาพอาการบาดเจ็บเข้าไปร้องเรียนต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยนะคะ ก่อนหน้านี้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สน.ดินแดงนะคะแล้วอาการหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้เสียหายทั้งสองชี้แจงถึงเหตุการณ์ว่าขณะกำลังขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านแสบตาค่ะคิดว่าเป็นเพราะแก๊สน้ำตาก็เลยถอยรถกลับแต่ว่ามีตำรวจคฝ.ประมาณ 4-5 นายเข้ามาทุบตีเลย
อืม
โดยผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนยืนยันว่าได้ร้องขอต่อเจ้าหน้าที่และแจ้งว่าไม่ได้มาร่วมชุมนุมไม่ได้มีอาวุธอะไรเพิ่งเลิกงานกำลังจะกลับบ้านแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ฟังการกระทำดังกล่าวส่งผลให้ทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บสาหัสมีรอยช้ำตามร่างกายรอบดวงตาและมีแผลลึกบริเวณศีรษะเย็บ6เข็มซึ่งที่ผ่านมาไม่มีหน่วยงานรัฐเข้าให้การช่วยเหลือเลยแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังผวากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่
อืม ทางนี้คุณหมอทศพรยังบอก
โอ้โหนี่มันน่าสะเทือนใจมากนะคะคุณผู้ชมผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่ฮะ
เลิกงานกำลังจะกลับบ้านแล้วโดนตำรวจกระทืบอยู่กลางถนนน่ะแขกเล่าแบบภาษาชาวบ้านสุดอะเราไม่ได้ไปม็อบไม่ได้ไปอะไรแล้วเราก็ต้องจำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้กลับบ้านแล้วเราก็
อืม
ใครมันจะไปรู้ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็เจอแก๊สน้ำตาเราก็แสบตาเราก็วกรถกลับแล้วแค่เนี้ยต้องโดนกระทืบอะ
อืม อืม
แล้วก็ร้องขอแล้วยกมือไหว้ก็แล้วก็ยังโดนน่ะ
นะ ไม่แล้วถามว่าเอาละแม้เขาจะไปม็อบเอาอย่างนี้ละกันจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเฉยๆอ่ะ
คือใคร อืม
ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ยิงประทัดไม่ได้ดีดลูกแก้ว
แล้วไปกระทืบเขาทำไม
ก็จะขี่ไปเฉยๆเนี่ยแล้วคุณจะไปกระทืบเขาทำไม
เออ
แค่นี้ก็งงแล้วฮะ
มันก็เหมือนข่าววันนั้นที่กลุ่มทนายศูนย์ทนายโพสต์ค่ะที่เด็กอายุ12อ่ะก็เรียนออนไลน์อยู่บ้านก็เบื่อๆก็เลยขี่จักรยานไปดูม็อบทีนี้ขี่จักรยานไปดูม็อบก็แบบเด็กอ่ะอยากรู้อยากเห็นทีนี้ก็เจอเขาสลายเจอเขาสลายก็จะกลับบ้านพอจะกลับบ้านโซ่หลุดหรือ
อืม
อืม
ยางแบนจักรยานมันเก่าก็เลยถูกหิ้วโดนจับเลยค่ะ
อืม
ก็โดนจับแล้วกว่าจะโอ้โหพากว่าพ่อแม่จะ พา
อืม
ลูกกลับบ้านได้กว่าจะประกันกว่าจะทำเรื่องอะไรเสร็จคิดดูเด็กอายุ12อ่ะแก่กว่ามิก้ากี่ปี
อืม โหนิดเดียวเองอ่ะพี่เดียว
มันก็ออกมาปั่นจักรยานดูอ่ะเด็กอ่ะ
เออ
อยากรู้
ลองนึกถึงวิธีคิดของเด็กอ่ะ ว่าเขาทำอะไรกันอ่ะอะไรอย่าง
อืม
กลายเป็นตำรวจจับดะเลยไม่เลือกใครเลย
เงี้ยขอไปดูหน่อยสิอะไรเงี้ย จั
นะฮะก็วิธีคิดคือผลงาน
บ แล้วจักรยานเก่า
ไม่กลัว ไม่ต้องเอามา
เชียวนะเห็นจักรยานอ่ะ
อืม อืม
ค่ะนั่นแหละ
นะฮะแล้วก็คุณหมอทศพรก็ระบุด้วยนะครับเนื่องจากรองผู้บัญชาการหน่วยอารักขาและควบคุมฝูงชนได้ชี้แจงว่าถ้าตำรวจควบคุมฝูงชนคนไหนทำผิดต้องรับผิดชอบเองไม่เกี่ยวกับต้นสังกัดด้วยเหตุนี้จึงเดินมาร้องเรียนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและได้ฝากนะครับถึงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ว่าหากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ไม่ได้ขึ้นกับต้นสังกัดเจ้าหน้าที่เองก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจและเลือกว่าจะปฏิบัติตามคำสั่งหรือไม่
ส่วน ค่ะ
อืม
อืม
นะฮะ
และยังไม่ลืม1เดือนผ่านไปนะคะสำหรับเยาวชนอายุ15ปีที่ถูกยิงบริเวณใกล้กับสน.ดินแดง แต่ตอนนี้คดีไม่คืบหน้าคำตอบจากรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นยังไงรู้ไหมคะบอกแบบนี้ค่ะพลตำรวจตรีปิยะตะวิชัยเบื้องต้นอยู่ระหว่างตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องต้องขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการสักระยะหนึ่งเนื่องจากพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงรับเรื่องราวร้องทุกทุกวันค่ะ
อ๋องานเยอะงานเยอะ
มีงานค่อนข้างมากประมาณนั้น
นะฮะ
แต่ว่า
ครับทั้งที่เรื่องนี้ มันมีข้อกล่าวหาว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานของตำรวจด้วยหรือไม่
อืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องยิ่งเร่งนะ ที่จะต้องทำความจริงให้มันกระจ่าง คุณจะแบรี่มันไปเหมือนทุกเรื่องที่คุณทำแบบนี้มันจะได้เหรอก็จะยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของตำรวจมันดูเลวร้ายหนักขึ้นไปอีก
คือการตอบว่างานเยอะอ่ะมันเป็นคำตอบที่ทำร้ายจิตใจของประชาชนนะคะเพราะว่า
ใช่ฮะ
ในงานเยอะมันก็ต้องดูว่างานไหนสำคัญมากงานไหนสำคัญน้อยงานไหน
priority มันสำคัญใช่
ที่มันเป็น คือเด็กอายุ15โดนยิงอย่างเงี้ยมันเป็นข่าวที่แขกต้องใช้ภาษาไทยรัฐนิดนึงนะเป็นข่าวสะเทือนขวัญ
อืม
<laughs> มันเป็นข่าวสะเทือนขวัญแล้วมันกระทบต่อความเชื่อมั่นของตำรวจในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ซึ่งแปลว่า ความสุขสงบสันติของประชาราษฎรทั้งหลาย อันเนี้ยค่ะคุณก็ต้องรีบเคลียร์ไหมอะว่าอ๋อตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
อืม
ตำรวจจะตามหา สอบสวนข้อเท็จจริงต่างๆนานาไม่ใช่มาพูดว่างานเยอะมันเหมือนกับเขาไปร้องทุกข์เรื่องแบบ
อืม
รถโดนล็อกล้อค่ะเมื่อไหร่จะมาจัดการให้ว้าย
งานเยอะ
คนเขาจี้ปล้นกันทุกวันเนี่ยมาร้องทุกข์อะไรเรื่องล็อกล้ออันเนี้ยมันก็จะฟังขึ้นไง
อืม
แต่อันเนี้ยลูกเขาโดนยิงเฉียดก้านสมองอ่ะมันเขาไม่ได้มาร้องทุกข์เรื่อง
อืม
เขาเจอใบสั่งหรือว่ารถเขาโดนล็อกล้อนะคะค่ะ
อืม ค่ะ ยังมีม็อบอีกนะคะแต่ว่าเดี๋ยวคุยกันช่วงหน้าต่อรวมไปถึงกรณีของพรรคพลังประชารัฐมีการเปิดใจจากพลเอกวิทย์ค่ะบอกว่าเข้ามาเป็นประธานยุทธศาสตร์ให้พลังประชารัฐด้วยใจอยากมาช่วยพลเอกประวิตรค่ะ เผยยุทธศาสตร์แรกก็คือต้องทำให้สสรักกันเหนียวแน่น
ร่วมสนับสนุน Voice TV ด้วยการสมัครบัตรสมาชิก Voice พบกับสิทธิประโยชน์รายการพิเศษสำหรับสมาชิกเท่านั้น ซื้อสินค้าพิเศษก่อนใครในราคาสมาชิก และร่วมกิจกรรมที่ Voice TV จัดขึ้นตลอดอายุสมาชิก สมาชิก 6 เดือนราคา 899 บาท รับบัตรสมาชิก Voice และรับฟรีเสื้อยืดราษฎรประสงค์สีแดง Limited Edition สมาชิก 1 ปี ราคาพิเศษ 1,649 บาท รับบัตรสมาชิก Voice และรับฟรีเสื้อยืดราษฎรประสงค์สีแดง Limited Edition พร้อมแก้วน้ำราษฎรประสงค์ สมัครสมาชิกได้แล้ววันนี้ที่ shop.voicetv.co.th และติดตามรายละเอียดกิจกรรมพิเศษได้ทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง